ก็อ่านจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจักรพรรดินีขอลาออกนั่นเองนะครับ เรื่องนี้เนี่ยก็มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตอนนะ อ่านฟรีโดยที่ดูโฆษณานั่นเองนะครับ เรียกได้เลยว่า ก็ลองไปหาอ่านกันได้นะครับสำหรับเรื่องนี้ เอ่อ ถามว่าชอบไหม เอ่อ ผมรู้สึกว่าสนุกดีนะ อืม โดยรวมแล้วก็ไม่ได้แย่สำหรับผม นะ ถามว่า เอ่อ มีตลกไหมก็มีอยู่ซิมซิมนิดหน่อยนั่นเองนะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นั่นเองนะ เออ ตลกจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบแนวสายตลก นั่นเองนะ ผมชอบแนวนี้มาก นั่นเองนะ ยิ่งฮาๆขำกากอะไรอย่างเงี้ยชอบเลย แต่เรื่องนี้เนี่ยก็คือมีแซมๆอยู่นิดหน่อยนั่นเองนะครับ เออ จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นั่นเองนะ เออ แต่ มาโผล่ไว้สักหน่อยก็ก็ไม่เป็นไรนั่นเองนะ อ่ะ โดยรวมแล้วเรื่องนี้เนี่ย ช่วงจบนะ มันจะมีตอนพิเศษ จะพูดถึงเกี่ยวกับลูกสาวของ ตัวของ นางเอกด้วยนั่นเองนะครับ ลูกสาว จะเรียกว่าลูกสาวก็น่าจะใช่แหละ แต่ว่ามีลูกชายด้วยนั่นเองนะครับ ลูกชายเนี่ย พูดตามตรงก็คือบทไม่มีเลยนั่นเองนะ บทแทบไม่มี คือที่เด่นๆเลยจะเป็นลูกสาวมากกว่านั่นเองนะครับ เพราะว่า ลูกสาวเนี่ยก็คือ มีดวงตาคล้ายๆกับนางเอกนั่นเองนะ มีดวงตาคล้ายๆกับพระพันปีหรือว่าแม่ของนางเอกนั่นเองนะครับ แล้วก็มีความเฉลียวฉลาดเหมือนกันด้วยนั่นเองนะ ทำให้ ค่อนข้างที่จะ เธอค่อนข้างบทค่อนข้างเด่นนั่นเองนะช่วงหลังๆ อืม แล้วก็ เหมือนจะเป็นนักเวทด้วยนะ ก็คือเธอเหมือนจะมีพลังเวทด้วยนั่นเองนะครับ แต่เพราะ เอ่อ ยังไม่โตขนาดนั้นทำให้เธอยังเป็น อ่า สไตรเกอร์ หรือว่าคีปเปอร์ อยู่สองตำแหน่งนี้ยัง ยังไม่แน่นอนนั่นเองนะ อืม ต้องรอให้โตก่อน อ่ะ แต่ มาดูบทของน้องชายกันหน่อยดีกว่า น้องชายของนางเอก เป็นบทของ อ่า กอท็อป นั่นเองนะ ซึ่งก็แน่นอนว่าแถวนี้เนี่ยก็จะมีจักรพรรดินีด้วยนั่นเองนะครับ อ่า ซึ่งบอกเลยว่า จักรพรรดินีของกอท็อปเนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่ ต่างกับ ต่างจาก เอ่อ พระพันปีหรือว่า นางเอกโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ เธอเป็นคนที่มาจากชนชั้นต่ำนั่นเองนะ ทำให้ ตัวของนางเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ชั้นต่ำหรือชั้นสูงนิดนึงวะ เออ อาจจะ อาจจะไม่สูงมาก อืม ก็คือทำให้ตัวของนางเนี่ย ค่อนข้างที่จะด้อยค่าตัวเองนั่นเองนะ อาจจะเป็นเพราะตัวของ พระพันปีเนี่ยค่อนข้างที่จะสนับสนุนตัวร้ายนั่นเองนะ สนับสนุนก็คือ จริงๆแล้วเขาเนี่ยอยากให้ตัวของจักรพรรดินีเนี่ย เอ่อ ได้ ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองนั้นมากกว่านั่นเองนะครับ ก็คือก็ไม่ได้จะไปโกง อ่า ไม่ได้จะ จะทำร้ายขนาดนั้นนั่นเองนะ เรียกได้ว่าจะให้เรียนรู้ด้วยตัวเองอะ แต่ว่านางอาจจะลืมเรื่องนึงไปนั่นเองนะครับ ก็คือตัวของนางเอกหรือว่าตัวของพระพันปีเนี่ย เขาเป็นคนที่มีความสามารถสูงไง เออ ทำให้ตัวของเขาเนี่ย อ่า ค่อนข้างความมั่นใจค่อนข้างสูง อย่างเช่นตัวนางเอกเนี่ย เขาเนี่ย อ่า ค่อนข้างที่จะเต็มใจที่จะตายเลย หรือว่า หรือแม้แต่ตัวของจักรพรรดินีเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นในด้านการ เอ่อ เด็ดขาดอะไรอย่างนี้นั่นเองนะ ก็คือการตัดสินใจของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเฉียบแหลม เฉลียวฉลาด แต่ว่ามันต่างจาก ต่างจาก เอ่อ ตัวของจักรพรรดินีของกอท็อปนั่นเองนะครับ ก็คือ เขาเนี่ยโดนกดดันละหนึ่งนั่นเองนะ โดยสมุนของ อ่า พระพันปี สองก็คือเขาเนี่ยมีปมเรื่องที่ช่วย เอ่อ ตัวของ จักรพรรดิ จักรพรรดิของกอท็อปจนเขาได้รับบาดเจ็บและไม่สามารถมีลูกได้นั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่สามเนี่ยน่าจะเป็นการดูถูกจาก คนรับใช้หรือแม้แต่ สังคมหมาใน <laughs> เออ ชนชั้นสูงอะ เออ เขาไม่ให้ความเคารพเกี่ยวกับ จักรพรรดินีคนนี้เลย เป็นการด้อยค่าแบบเปิดเผยเลยนั่นเองนะ ซึ่งแน่นอนว่าตัวของจักรพรรดินีเนี่ยเขารู้สึกว่าตัวของเขาเนี่ยโดนด้อยค่าก็จริงนะ แต่ว่า เขาเนี่ย เอ่อ เขาก็ เหมือนจะอดทนได้อะ เออ ก็เป็นผมผมผมหงุดหงิดนะ เออ เวลาที่มีคนมากวนส้นตีนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วกูมีอำนาจอยู่ในมือ กูบอกเลยว่า <laughs> มึงอย่าคิดว่ากูจะปล่อยไป กูพูดอย่างนี้เลย เออ ถ้ามีอำนาจอยู่ในมือกูอะ มีแหละที่กูจะไม่ใช้อะ <laughs> เออ แต่ว่าจักรพรรดินี คนนี้เนี่ยก็ อาจจะเป็นเพราะกลัว กลัวพระพันปี มากกว่านั่นเองนะ เออ เพราะมีพระพันปีหนุนหลังทำให้ตัวของเขาเนี่ย เอ่อ ไม่กล้าที่จะแสดงอำนาจอะไรประมาณนี้นั่นเองนะ แต่โดยรวมแล้วก็คือตัวของจักรพรรดิของกอท็อปเนี่ยชอบผู้หญิงคนนี้นั่นเองนะ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ช่วยชีวิตตัวของ อาจักรพรรดิไว้นั่นเองนะครับ อืม ทำให้ ตัวของเธอเนี่ย ได้เปรียบ เอ่อ ได้ ได้ ได้การอภิเษกสมรสกับตัวของจักรพรรดิคนนี้นั่นเองนะ อ่า จักรพรรดิเนี่ยก็อยากจะปกป้องนางไว้นั่นเองนะครับ แต่ ก็ ก็ไม่ได้ตัวติดกันตลอดอะ ทำให้ตัวของ จักรพรรดิ เอ่อ จักรพรรดินีเนี่ย โดนดูถูกค่อนข้างเยอะนั่นเองนะ เรียกได้ว่า โอ้โห คือนางเนี่ยเรียกได้ว่าเกือบจะแตกสลายแล้วนั่นเองนะ เออ เป็นกูก็คงอยู่ไม่ได้อะ พูดตามตรง ถ้าผมเป็นนางเอกคนนี้อะ คือแบบ โอ้โห ให้กูแบบ ต้องมารับฟังคนอื่นด่าแบบเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เออ ต้องมาเหยียดหยามกูแบบนี้ อื้อหือ มึงคิดว่ากูต้องทนไหม <laughs> ถ้าเป็นผมกูไม่ทนนะ ไอ้เหี้ย ต่อให้มึงยิ่งใหญ่แค่ไหนกูไม่สนหรอก ไอ้สัตว์ มาด่ากูเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ไอ้สัตว์ กูบอกเลยกูต้องด่าในใจแหละคำแรกอ่ะ แต่อีนี่คนดีเกิน <laughs> ไม่ไหว กูรับไม่ได้ <laughs> เออ อืม แต่สุดท้ายเนี่ย ก็ ตัวของนางเนี่ย เหมือนจะได้รับการช่วยเหลือจาก นางเอกนั่นเองนะครับ ก็คือ เขาให้ตัวของเขาเนี่ย ตัดสินใจเองว่าตัวของเขาเนี่ยจะทำยังไงนั่นเองนะ เออ การบริหารต่างๆเนี่ย ก็คือตัวของ จักรพรรดินีองค์นี้เนี่ย ก็ดูเหมือนจะมีความสามารถพอสมควรนะ เออ เขาเหมือนจะเก็บ เก็บ เก็บ เอ่อ หลักฐานไว้นิดนึง อืม หลักฐานเหมือนจะเอาผิดนั่นเองนะ แต่ว่าที่เขา เอ่อ กลัวอาจจะเป็นคนที่อยู่ด้านหลังก็คือแม่ของนางเอกนั่นเองนะ เออ ก็คือนางเอกก็เลยต้องมาปลด ปลด ปลดระวาง ก็คือทำให้ตัวของ ออกจาก ออกจากจุดที่มันแย่ๆอันนี้ให้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็บอกเลยว่า เรียกได้ว่าถ้าตัวของจักรพรรดินีแตกสลายเนี่ย ผม ผมบอกได้เลยว่าตัวของคนที่จะแตกสลายคนต่อไปเนี่ย น่าจะเป็นตัวของน้องชายพระเอกนั่นเองนะ ซึ่งเขาเป็นคนที่รักตัวของผู้หญิงคนนี้มากนั่นเองนะ ผมก็ไม่อยากให้มันพังไปนั่นเองนะ แล้วคนที่จะแตกสลายต่อไปอ่ะ กูว่าน่าจะเป็นพระพันปีแหละไอ้เหี้ย เพราะว่าความแค้นมันต้องสะสมแน่นอนนั่นเองนะ เออ มันอาจจะไม่จบไม่สิ้นนั่นเองนะครับ แต่สุดท้ายตัวของพระพันปี เอ่อ ไม่ใช่ตัวของจักรพรรดินีก็สามารถออกมาจาก ออกมาจากจุดที่แย่ๆได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าทำไมถึงออกจากจุดนั้นไม่ได้เหรอ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือตัวของจักรพรรดินีหรือว่าพระพันปีเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ มีความสามารถค่อนข้างโดดเด่น ซึ่งมันต่างจากตัวของจักรพรรดินีนั่นเองนะครับ อย่างเช่น เขาเนี่ยตัวของจักรพรรดินี อ่า ไม่ใช่ดิ ตัวของนางเอกหรือตัวของจักรพระพันปีเนี่ย เขามีความสามารถ อืม สามารถเอาตัวรอดได้ ได้ด้วยตัวคนเดียวนั่นเองนะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีผัวแล้วก็ตามนะ เขาก็สามารถ อ่า เขาก็ดูแลตัวเองได้อะไรอย่างนี้นั่นเองนะ ปกครองคนอื่นได้ อ่า ซึ่งแน่นอนว่า ตัวของ อ่า จักรพรรดินีคนนี้เนี่ยเขาทำไม่ได้ไง เพราะว่าเขาโดนด้อยค่าเยอะเกินไปอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวของพระพันปีเนี่ยก็เหมือนจะ เขาอยากให้ตัวของ ตัวของจักรพรรดินีเนี่ยออกมาด้วยตัวเองนั่นเองนะ อะไรอย่างนี้นั่นเองนะ เพราะว่าเขาอยากให้ เขาอยากเหมือนเหมือนอัจฉริยะอะเออ ให้ออกมาให้ได้เหมือนตัวเองหรือว่าเหมือนเหมือนนางเอกอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามึงลืมอะไรไปหรือเปล่านั่นเองนะครับ จักรพรรดินี คนนี้เนี่ยเขาโดนด้อยค่ามาหนักมาก เออ มันก็เหมือนกับคนที่ อ่าไม่รู้วิธีเก็บเงินน่ะ อย่างเช่น ถ้ามันไม่มีคนบอกอ่ะ อย่างเช่น เอ่อ ถ้าจักรถ้านางเอกไม่ไปบอกให้เขาตั้งเป้าหมายไว้อ่ะ อย่างเช่น เป้าหมายของมึงคืออะไร เออ อย่างเช่น มึงอยากเดินไปกับ เอ่อ ฝ่าบาท แบบนี้ หรือว่ามึงอยากเป็นอย่างคนขี้แพ้รอวันตายอะไรอย่างนี้ เออ มึงต้องบอกทางให้เขาด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือ เออ ไม่ไม่ได้บอกหาอะไรเลยอ่ะ เหมือน อ่า เหมือนให้มาลูก เหมือนให้ลูกน้องมากดดันน่ะ อะไรอย่างนี้นั่นเอง นั่นไม่ใช่การบอกนะครับ มันเหมือน มันเหมือนกับให้ทนรับความทุกข์ทรมานจนตายไปอย่างเงี้ย เออ มันคนละเรื่องกันนั่นเองนะครับ ก็คือความคิดของพระพันปีกับนางเอกเนี่ยมันคนละขั้วกัน เออ ถึงแม้นิสัยจะเย็นชาเหมือนกันนะ แต่ว่านางเอกเนี่ยเข้ามาบอกด้วยตัวเอง เออ เข้ามาสอน มาสอน ส่วนพระพันปีเนี่ย ไม่ได้บอกนะ แต่ว่า เออเหมือนจะเป็นอันนี้ด้วยตัวเองนะ เหมือนคิดด้วยด้วยความคิดของตัวเองว่าคนคนนั้นน่ะจะออกมาได้ด้วยตัวเองนะ เออ แต่มันไม่ใช่ไง มึงต้องบอกเขาหน่อยนะแบบ ให้ให้ข้อมูลหน่อยอย่างเช่น เอ่อ ต้องมีข้อมูลหน่อยนะ อย่างเช่น เอ่อ ถ้าผมมีเงินหนึ่งร้อยเนี่ย อ่า แน่นอนว่าผมจะเก็บไว้สิบบาท อ่า ส่วนเก้าสิบบาทเนี่ย ผมก็ จะเอาไป เอ่อ เอ่อ เอาไว้ใช้หากิน ไว้กิน ไว้อะไร ไว้ หรือว่าเอาไว้ใช้เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ อย่างเช่น อะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับ ส่วนสิบบาทเนี่ย เราก็จะเก็บไว้นั่นเองนะ เออ ถ้า ถ้ามีคนมาบอกแบบนี้กับผมเนี่ย บอกตั้งแต่แรกนะ ผมคงไม่โง่ถึงขนาดนี้หรอก เออ เห็นไหม มันต้องมีคน เอ่อ บอก บอกหน่อยนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ว่า ไอ้เหี้ยแบบให้คิดเองเออเองอ่ะ บอก บางคนมันคิดไม่ได้ไง เออ ทำให้ เอ่อ ทำให้เขาหลง หลงไปใน เอ่อ น้ำ หลงไปในภวังค์ หรือว่าหลงไปในอันนี้ เออ มึงก็คิดได้แต่ เอ่อ ความฝันลมๆแล้งๆอ่ะ เออ อะไรอย่างนี้ มันก็ทำให้ เอ่อ เขา เขาแตกสลายได้นั่นเองนะ บางทีอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับ สำหรับเรื่องนี้ก็ ของของ <laughs> อ่า น้องชายก็ประมาณนี้นะ ซึ่งแน่นอนว่าสนุกเรื่องนี้มันให้ตรรกะอยู่ประมาณหนึ่งนั่นเองนะ ผมชอบคำพูดของนางเอกนะ เขาเขาค่อยโฟกัสที่เส้นทางของตัวเองนะ เออ ว่าคุณเนี่ยอยากจะไปอย่างไหน มึงอยากจะตายกลางทางหรือว่ามึง เอ่อ อยากจะอันนี้นั่นเองนะครับ อืม อย่างเช่นนางเอกเนี่ยเขาเลือกที่จะ เอ่อ ตัวของนางเอกนะ เลือกที่จะไม่อยู่เฉยๆ เขาเลือกที่จะมีอำนาจขึ้นมาได้ด้วยตัวเองนั่นเองนะครับ เออ แล้วเขาก็ถ่ายทอดไปให้จักรพรรดินี คนล่าสุดนั่นเองนะครับ อืม ในเส้นทางของว่าตัวเขาเนี่ยอยากไปในทางไหนนั่นเองนะครับ ส่วน ส่วนผมก็มี มันก็ให้ความรู้ผมพอสมควรนะสำหรับเรื่องนี้ คนอื่นที่คนคนอื่นอาจจะไม่รู้เหี้ยอะไรก็ช่างมันเถอะ เออ แต่เรื่องนี้มันให้ความรู้ผมประมาณหนึ่งเลยนั่นเองนะครับ อืม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ <laughs> พูดอาจจะมั่วๆซั่วๆหน่อยนะครับ <laughs>